บรรยากาศตอนเช้า โอ้เด็กหน่อย เดี๋ยวนี้ก่อน สนุกสนาน มีตั้งหลายเต็นท์ดอกเป็นเพื่อนกันมานอนกลางเต็นท์ โอ้เต็มหมด อาหารเช้าลูกข่อยกันแล้วเส้นแล้ว กินได้ทุกวันเด็กเส้นเด็กเส้นยามเช้าๆนี่กิน กินบ่หยุด แซ่บคักแซ่บแน่ ลูกข่อยบักซีมอนเด้มันมักกินเส้น เบิ่งบักขี้ลูกข่อยแล่นไปไสแล้วเด้อแล่นเล่นไปไสเขาพากันกินข้าวแลงเลยค่ะพี่น้อง แล่นไปพุ่นละ แล่นบ่หยุดดอกค่ะในวงกินข้าวนี่โอ้ยไปไกลแล้ว แนวกินแลงของพวกข่อยเด้อค่ะเด้อฝากติดตามช่อง Simon NL channel นะคะเด้อพี่เพื่อนๆคนที่เข้ามาใหม่เพื่อนเก่า
Oh, dit is denk ik
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่รับชมจนจบคลิป
Geven we aan Jelle die, want uh, Jelle houdt niet van biefstuk.
บ๊ายบายค่ะ
Nou, dan neem ik die.
Ja, toch?
Ja.
แซ่บๆ
Niks